ไม่ไม่พูดหรอกพูดได้ครับ
จากใจนะสิ่งที่ทำไปเป็นยังไงเนี่ย
ผมไม่ทราบจริงครับว่าเป็น
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านพลตำรวจเอกอังสนานนท์ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ท่านพลตำรวจเอกอัศดา เย็นสวง รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มอบหมายให้ผม พลตำรวจโทจักรทิพย์ชัยจินดา ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นผู้รับผิดชอบในการติดตามควบคุมประชุมนะครับ และท่านกงสุล ของอินโดนีเซียกับเจ้าที่ขอความร่วมมือเรากล่าวคือ ให้ที่กระทำความผิด มาดำเนินคดีตามกระบวนการยุติธรรมนะครับซึ่งทั้งสองประเด็นนั้นทางประเทศอินโดนีเซีย ขอความร่วมมือมาทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งผมได้ดำเนินการสำหรับ การสืบสวน การตรวจสอบข้อเท็จจริงนั้นหลังจากจะเปิดโอกาสให้ได้ซักถาม กับทางเจ้าหน้าที่นะครับ นะครับจากที่ทำงานแล้วเนี่ยขณะนั้นเรืออยู่ในน่านน้ำอินโดป่ะครับ
อยู่ในน้ำน้ำอินโด
เชื่อว่าอยู่ในอินโดใช่ไหม
ครับ
เออแล้วหลังจากที่ทำร้ายร่างกายและทำร้ายแล้วเนี่ยแล้วหลังจากนั้นอีกนานไหมกว่าจะโยนอีกกี่นาทีถึงได้เอาศพลงทะเล
ติดต่อกันเลยครับ
ต่อเนื่องใช่ไหม
ครับต่อเนื่อง
ก็ที่ท่านหนึ่งนะคือสอบลัก
แล้วทำไมถึงต้องไปถึงกับฆ่าเขาล่ะ
ผมไม่ได้ฆ่าครับคือว่าแต่เขายังมีชีวิตมีจะขัดขืนที่ว่าผมคิดว่าเขายังมีชีวิตมีขัดขืนที่ว่าปล่อยลงน้ำไปครับ ถ้าเขามาแบบเรือแบบทางการพวกผมก็ไม่เคยขัดขืนอะไรแต่นี่ไม่ใช่ครับเป็นเรือเบ็ดเรือชาวบ้านธรรมดาถึงกระโดดขึ้นมาเบาเครื่องเลยถ้าเป็นเรือทางการมาเขาจะต้องลอยลำวิ่งรอบนะครับให้เราหยุดนี่ครับ แต่นี่ไม่ใช่ครับถึงกระโดดขึ้นมาเองเลยดับไฟขึ้นมาเลยครับกลางคืน
แล้วเขาแต่งกายแบบไหนอ่ะ
ใส่กางเกงลายพรางธรรมดาใส่เสื้อยืดครับ
รองเท้า
ไม่ใส่ครับฟันขางเกงด้วย
แล้วเคยเคยถามสามคนนะนะเคยไปล่าล่ากูด้าใน
แต่งชุดเต็มยศอะไรเขาหมดครับ
เราคือเรืออะไรอ่ะเรือเรือรบหรือ
เรือรบครับสำรวจน้ำเรือรบมั้งครับ อย่างเช่นแบบหมายเลขสี่สองแปดอย่างนี้ ยังเป็นเรือแบบเป็นเรือไฟเบอร์ครับเรือเร็วอย่างนั้นเคยอย่างนั้นเป็นเรือทางการผมเคยโดนอย่างนั้นแต่นี่เป็นเรือชาวบ้านธรรมดาครับถึงก็เบาเครื่องขึ้นกระโดดเบาเครื่องเองเลยแล้วก็ทำท่าปืนแล้วก็ไล่มาหัวเรือลูกน้องมาหัวเรือชี้หน้าให้หมดเลย โจรปล้นนะครับ ผมเคยทิ้งเคยโดนแบบเป็นเรือเป็นเรืออวนของเขานะครับมาปล้นเอากระทั่งหม้อข้าวยังเอาไปเลยครับ ผมเคยกระทั่งหม้อข้าวยังเอาไปเลย
ก็เลยป้องกันตัวว่า
ครับ